เอยโย เอ้ย เอยโย ยังจำผมกันได้ไหมเนี่ย <laughs> ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ก็คงจะสงสัยว่าผมหายไปไหนอีก โอ้โห ใช่ผมหายไปไหนอีก แล้วรอบเนี้ยอย่างนาน นานมาก ทั้งหนึ่งเดือนโดยประมาณอ่ะนะ ก็ต้อง ขอโทษไว้ก่อนเลยที่ผมหายไปนานขนาดนี้ มีอยู่ประมาณสองเหตุผลที่ผมหายไป งั้นผมจะเล่าให้ฟังว่าผมหายไปไหน มาเริ่มกันเลย เหตุผลที่หนึ่ง ผมติดเรียน ใช่ ผมติดเรียน ช่วงที่ผ่านมาเป็นการสอบปลายภาค ผมก็เลยกะจะแบบ หยุดคลิปสักแป๊บหนึ่งสักอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะพอได้สอบได้อะไร แต่ <laughs> เป็นแป๊บหนึ่งที่นานมาก ตั้งหนึ่งเดือนโดยประมาณนะโอ้โห อ่ะต่อกันเลยดีกว่า เหตุผลที่สองนั่นก็คือ พื้นที่ในมือถือผมนั่นเอง <laughs> พื้นที่ในมือถือผมคือแบบไม่ไหวอะคือพื้นที่มาตรฐานสำหรับมือถือโดยทั่วๆไปตอนนี้ก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ได้แล้วมั้งผมว่า แต่ทุกคนดูนี่นะครับ ดูนี่สิครับ ที่ผมมาขึ้นให้ดูเนี่ย <laughs> ใช่ฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดทับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด โอ้โห คือแบบพื้นที่มือถือผมคือแบบไม่ไหวเลยอะผมเลยแบบคิดในใจตอนที่แบบเห็นครั้งแรกเลย โอ้โห <sighs> จะไปต่อดีไหมน้อหรือจะพอแค่นี้กับ youtube ดีคือโหพื้นที่มันเหลือแค่นี้ไง ผมว่าตัดเข้า keyword หลักกันเลยจะดีกว่า ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะมาพูดนะนะ ก็คือที่ผมหายไปนี่แหละ คือพื้นที่มันเหลือแค่นี้ ตอนตอนนั้นอะที่ผมเห็นพื้นที่ก็คือแบบ จะไปต่อดีไหม ผมตั้งคำถามกับตัวเองมาเลยอะคือแบบ ซึ่งใช่ถึงพื้นที่ผมเหลือแค่นั้นอะแต่ ผมเลือกที่จะกลับมา ระหว่างที่ผมหายไปก็คือแบบ ผมได้ไปทำการแบบคิดคอนเทนต์ที่จะลงในอนาคตไว้เยอะมากๆ แต่ ไม่มีโอกาสได้ลงเลยช่วงนั้นคือแบบไม่มีโอกาสได้ทำไม่มีโอกาสได้อะไรเลย เพราะว่าแบบด้วยความที่พื้นที่มันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดทับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะทุกคน <laughs> แต่ ถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้แสดงว่าผมกลับมาแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะว่า นี่คือสิ่งที่ผมต้องการที่จะทำที่สุด และจะทำให้มันสุดๆไปเลย ใช่ ตอนนี้คือผมได้สิ่งที่ผมต้องการมาแล้ว นั่นก็คือพื้นที่ในการทำคลิปนั่นเอง ใช่ ผมได้พื้นที่มาทุกคน เท่านี้ช่องนี้จะได้พัฒนาต่อสักที ว่าแต่ มีใครยังจำซีรีส์ Minecraft ที่ผมเคยทำแล้ว แล้วผมก็ทิ้งหายไปเลยได้ได้บ้างไหม <laughs> ใช่ ผมจะมาสานต่อให้มันจบกัน ผมจะชวนฟิลชวนอะไรมาเล่นด้วย แต่คงจะอีกสักพักอะนะ เพราะว่าช่วงนี้ฟิลมันก็ไม่ว่างเหมือนเหมือนกัน อ่า แล้วก็ช่องนี้จะลงเกี่ยวกับเกมมากมากขึ้นด้วย เพราะว่าผมกะจะให้มันเป็นช่องแบบนั้นอยู่แล้ว ก็คือทั้งแอนิเมชันแล้วก็เกมรวมๆกันนะนะ แล้วก็ดีที่แบบผมยังรักงาน youtube ด้วยผมเลยกลับกลับมาถึงยอดวิวอาจจะแบบ ไม่ได้สูงมากหรืออะไรต่ออะไร แต่ผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามีคนติดติดตามมีอะไรผมก็ดีใจแล้วจริงๆ แล้วก็คลิปนี้อาจจะแอนิเมชันน้อยหน่อย เพราะว่าผมกะจะมาแค่พูดให้ทุกคนได้รู้ว่าผมหายไปไหน <laughs> ก็ต้องขอโทษไปล่วงหน้าด้วย ในอนาคตมีแอนิเมชันเยอะแน่นอน แล้วก็หลังจากนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ผมกลับมา run หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ เราจะถึง หนึ่งพัน sub ไปด้วยกัน เจอกันครับ